ผมมีหูฟัง IEM ตัวหนึ่งมาแนะนำ เมื่อคุณมองหาหูฟังราคาประหยัด คุณยอมลดคุณภาพด้านไหนลงบ้าง ยอมลดคุณภาพวัสดุ หรือยอมแลกกับสายเคเบิลราคาถูก แต่วันนี้ผมมีหูฟัง IEM ตัวหนึ่งที่กำลังจะเข้ามาเพื่อทำลายมาตรฐานของหูฟังราคาประหยัดที่เราเคยรู้จักกันคำถามของผมที่ได้เห็นตัวหูฟังตัวนี้ก็คือ ทำไมแบรนด์นี้ถึงกล้าใส่ดีไซน์ระดับ high-end ทั้งไม้เมเปิลและสายเคเบิล modular หัว 4.4 ที่สามารถเปลี่ยนเป็น 3.5 ได้อีก คือมันให้มาแบบครบชุดอะในงบประมาณที่คุณเข้าถึงได้ แล้ววันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ ผมอยู่กับเจ้าตัวนี้ PULA Unicrom ครับ ไม่ได้แค่สวยนะ แต่แนวเสียง Warm and Balance ที่สมบูรณ์ของแบบของมันอะจะเป็นตัวที่คุ้มค่าที่สุดที่คุณจะหามาฟังเพลงณตอนนี้ครับ มาเริ่มที่แพ็กเกจกันเลยครับ สิ่งแรกที่คุณจะสัมผัสได้ คุณภาพที่เหนือกว่าราคา faceplate ของมัน หรือแผ่นปิดหน้าที่ทำมาจาก stable ไม้เมเปิล ทำให้รู้สึกมีลวดลายที่แตกต่าง และก็ดูพรีเมียมมากๆครับ ส่วนตัว body ทำจากเรซินที่ถูกออกแบบให้ใส่เข้าสบายกับสรีระหูของเราได้เป็นอย่างดี และพระเอกก็คือตัวเนี้ยให้มาแบบครบครันเลย คือคุณสามารถเปลี่ยนไปใช้ 4.4 ก็ได้ หรือจะใช้ 3.5 ก็ได้ คือถ้าคุณจะใช้งานกับเด็กแอมคุณก็ใช้ 4.4 ได้ครับ หรือถ้าคุณจะไปต่อแบบฟังเพลงกับโน้ตบุ๊กกับมือถืออะไรเงี้ย ก็เชื่อมเป็น 3.5 ได้ คือคุณไม่ต้องไปเสียเงินซื้อสายเพิ่มจุดนี้ผมมองว่ามันสำคัญจริงๆครับแบบก็ให้มาครบเลยตัวนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องเสียงของเจ้า Unicrom กันบ้างครับ ตัวนี้จะให้ driver Dynamic หรือที่เรารู้จักกันใน driver DD ขนาด 10 แล้วก็เคลือบเบริเลียม ซึ่งช่วยให้การตอบสนองความถี่แม่นยำและรวดเร็วครับ ซึ่งแนวเสียงของเจ้าตัวนี้จะเป็นแนว Warm and Balance แล้วก็ฟังสนุกบ้างครับ บางเพลงก็อาจจะฟังสนุก แต่ผมชอบที่เพลงช้าของเจ้าตัวนี้เรามาเน้นที่แนวเสียงกันเลย ก็คือย่านเบสมีความหนักแน่นพอประมาณครับ มีแรงปะทะที่ชัดเจนในย่าน mid bass ทำให้เพลงจังหวะสนุกสนุกหรือเพลงป๊อปมีความคึกคักอย่างดี แต่ก็ยังมีความสะอาดครับ ไม่บวมแล้วก็ไม่กลบเสียงย่านอื่น ต่อไปเป็นย่านกลาง เสียงกลางมีความเป็นธรรมชาติ เสียงร้องชัดเจนครับ ให้น้ำหนักที่ดี ส่วนย่านแหลมที่ผมชอบที่สุดคือมันเป็นประกายครับ เสียงที่คมชัดแต่ถูกควบคุมไว้ได้ดีมากทำให้ไม่มีอาการบาดหู หรือไม่มีเสียงแหลมจัดจ้านมากวนใจในขณะที่เราฟังครับ ซึ่งผมใส่ตัวเนี้ยก็คือฟังแล้วฟังเพลงแล้วแบบไม่ล้าหูเลยอะฟังสบายๆได้เลย ส่วนเรื่อง stage หรือมิติเสียงผมว่าอยู่ในระดับมาตรฐานที่ดีครับ แต่สิ่งที่ประทับใจก็คือการแยกชิ้นเสียงของเครื่องดนตรีก็ผมว่าทำได้ดีมากเลยในราคาเนี้ย ตัวเนี้ยผมใช้แล้วผมรู้สึกเหมือนเจ้า <laughs> Just Ear มันให้ feel เหมือน Just Ear เลยครับ ถ้าพูดกันตรงๆเลย แต่ Just Ear มันจะมีความพิเศษตรงมันไปเล่นเกมได้ครับ เพราะมันมี driver ที่มากกว่าตัวนี้ครับ ก็ถ้าเพื่อนๆจะหาหูฟังที่ฟังเพลงผมว่าตัวเนี้ยก็เป็นตัวจบได้เหมือนกัน เพราะตัวเนี้ยจะมีข้อเสียอยู่หลักๆ คือ เอาไปเล่นเกมไม่ได้ดีแบบ จะว่ามันเล่นอะมันเล่นได้ครับ แต่มันไม่ได้ดีขนาดว่าพวกหูฟังอื่นๆ ที่มันมี driver มากกว่าครับ คือตัวเนี้ยเหมือนเหมาะกับการฟังเพลง ก็สรุปเลยนะครับ PULA Unicrom คือ IEM ที่ผมกล้าพูดว่ามันสมบูรณ์แบบในราคาที่เข้าถึงได้ครับ มันให้คุณทั้งดีไซน์ที่พรีเมียม และอุปกรณ์เสริมที่ให้มาแบบจัดจ้านเลย แล้วก็แนวเสียงที่balance แล้วก็ฟังสนุกครับ ถ้าคุณมองหา IEM ตัวใหม่ที่มีครบจบในกล่องเดียว ต้องการยกประสบการณ์การฟังเพลง โดยไม่ทำให้กระเป๋าฉีก PULA Unicrom คือตัวเลือกที่ดีที่สุดของคุณตอนนี้ครับ แล้วก็ใครที่สนใจนะครับ สามารถดูรายละเอียดการสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกด Subscribe เพื่อติดตามการรีวิว gadget ดีๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ แล้วก็ขอบคุณทาง HIFI GO ด้วยนะครับ ที่ส่งหูฟังตัวนี้มาให้ลอง ซึ่งตัวเนี้ยมีตัวลองอยู่ที่ไทยแล้ว ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากลองฟังก่อนอ่ะ สามารถไปลองฟังได้ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดที่คุณสามารถไปชมตัวอย่าง แล้วก็ไปลองฟังได้ครับ แล้วก็รวมถึงตัวแทนการขายของเจ้าตัวนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง Pro Player เขาใช้อะไรกันนะครับ เราจะมี IEM เล่นเกมอีกเยอะเลย หลังจากนี้ผมจะรีบลงคลิปให้เยอะขึ้นครับ เพราะเดือนที่ผ่านมา งานผมเยอะนิดนึง ผมเลยไม่มีเวลามาลงคลิปให้เพื่อนๆ ต่อไปมันจะเป็น IEM งบ budget แล้วครับ ที่จะมาเล่นเกม ซึ่งเพื่อนๆน่าจะรอกันอยู่ ก็คือหูฟังจากทาง HiFi ครับ แล้วก็ Simgot ตัวใหม่ก็คือ EG 280โอเค ติดตามชมได้เลยครับ